ช่วงนี้เซนส์คุณแม่นยำแค่ไหน สิ่งที่รับไป สิ่งที่ไม่ดีผ่านใช้วิจารณญาณนะ แม่หมอเชื่อว่าเซนส์หลายๆคนแม่น ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอใบเดียวเท่านั้น โอเคปะ อุ๊ย ไพ่ Hierophant ขึ้นค่ะ คุณมีธรรมะ มีคุณธรรมในใจ เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เห็นสัจธรรม ไม่ต้องซีเรียสว่าเซนส์คุณจะแม่นไม่แม่น สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันเนี้ย คิดดี ทำดี พูดดี ผ่านพ้นความทุกข์ความเศร้าและสรุปบทเรียนเป็นบทเรียนที่ดี ไม่ได้คิดร้ายกับใคร มีธรรมะ มีคุณธรรมในใจ มีการเรียนรู้พัฒนา คุณดูดิ คุณจะต้องไปซีเรียสเซนส์ทำไม คุณนั่นแหละ อยู่ในชะตาชีวิตของตัวเอง เพราะคุณทำในสิ่งที่มันดีงามมาเสมอ คุณจะรู้ได้เลยว่า คุณจะไม่รีบตัดสินอะไรไปด่วนไปเลยอะค่ะ เพราะนั้นคุณจะไม่เสียประโยชน์และเสียผลโอกาส เสียโอกาสอะไรเลย คุณอยู่เป็น คุณทำถึง พลังงานคุณดี คุณทำพร้อม แม่หมออยากให้คุณโฟกัสที่หน้าไพ่ คุณเห็นอะไรในหน้าไพ่นี้ล่ะ เพราะนั้นเซนส์ที่แท้จริงคืออะไร ไม่ใช่เซนส์ที่ญาณปัญญาที่ไปรู้นู่นรู้นี่รู้นั่น แต่มันมาจากตัวคุณเองที่เก็บประสบการณ์ไต่ตองพิจารณาทบทวน จึงแยกแยะผิดถูกแบบละเอียดลึกซึ้ง และรู้สภาวะนั้นได้เฉพาะตัว สิ่งนี้มันมีของมันอยู่แล้ว แล้วคุณไปเจอมันแล้ว แล้วมันมีอะไรที่คุณต้อง ต้องรู้อีกล่ะ ทุกเรื่องจะเป็นแค่องค์ประกอบเท่านั้น ทุกเรื่องจะมาแค่ทำให้คุณรู้ชัด รู้แจ้ง และแยกแยะได้อย่างชัดเจน โดยไม่ลงเข้าไปอินกับสตอรี่เรื่องราว เพราะฉะนั้นคอนเทนต์นี้แม่หมอจะพูดว่าคุณเซนส์คุณแม่นแค่ไหน คุณกับเซนส์คือเรื่องเดียวกัน <laughs> คุณใช้ชีวิตมาตามสัญชาตญาณของคุณ แม่หมอจะไม่พูดว่าผิดหรือถูก แต่แม่หมอว่าคุณดูไพ่พระสิ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นขนาดเนี้ย ใช้ชีวิตโดยเคารพผู้คน ใช้ ใช้ชีวิตโดยการอาศัยหลักธรรมชาติ และธรรมะ และธรรมชาติของผู้คน ธรรมชาติของผู้คนคืออะไร เสื่อมบ้าง มีลาภสักการะบ้าง มีความดีบ้าง มีความไม่ดีบ้าง เห็นความจริงอะ ทำไมต้องไปซีเรียสเรื่องเซนส์ด้วยอะ เห็นความจริงไปแล้วอะ รู้แล้วอะ เซนส์จะใช้กับอะไรล่ะ ก็แล้วแต่ แต่คุณเป็น เป็นนัก เป็นคนที่มีญาณปัญญา คือทำ มีเซนส์ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว เป็นคนที่เข้าใจชีวิตโตเกินวัยอะ แบบละเอียด และมีคุณธรรม และมีความถูกต้องในตนเองอยู่แล้ว คุณจึงเป็นคนที่ไม่ล่วงเกินกรรมใครโดยไม่ตั้งใจ และเป็นคนที่มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิต มีศีลอะ มีศีลในตัวเอง ศีลคือความปกติ มีความเป็นปกติ มีความเข้าใจละเอียดของตัวเอง อืม แต่มีความยึดเกี่ยวกับความดีความงามเป็นหลัก เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เกิดจากภพชาตินี้ มันมาหลายภพชาติแล้วค่ะ คุณเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ